ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีขับรถเกียร์กระปุกครับหรือว่าเกียร์ธรรมดา อ่าเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกครับที่เรียกกันว่าเกียร์กระปุกครับคือเกียร์ธรรมดาครับเกียร์แบบนี้ครับไม่ใช่เกียร์ออโต้ครับ ก็มีหลายคนที่ที่ขับเกียร์ธรรมดา ยังไม่ชำนาญครับอาจจะแบบ ดับหรือรถไหลเวลาขึ้นเนินครับขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลารถติดแล้วรถ ติดเนินนะครับเวลารถติดติดเนิน ก็ไปไม่เป็นครับบางทีรถไหลถอยมาชน คันที่รออยู่ข้างหลังเราก็มีครับหรือบางทีออกตัวดับนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคและวิธีขับเกียร์กระปุกครับเพราะว่าสมัยใหม่ก็ส่วนมากจะเป็นเกียร์ออโต้ครับ อ่ะเรามาเริ่ม สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญครับก็ ตรงตีนผมนี่เป็นคลัตช์นะครับค่อยๆปล่อยนะครับใช้วิธีค่อยๆปล่อยอย่าพึ่งอย่าปล่อยแบบปึ๊ดอย่างนี้นะมันพุ่งนะครับเดี๋ยวดับ อ่าแล้วก็ดูรอบเครื่องไปด้วยนะครับอ่านี่คือรอบเครื่องปกติ นี่เกียร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม วิธีแบบเข้าเกียร์แบบพื้นราบก่อนนะครับ อ่ะเหยียบคลัตช์ให้จมนะครับจมสุดแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็ตามที่นั่นเลยครับดัน ขึ้นไปข้างซ้ายบน รอบเครื่องครับอ่าดูนะครับก่อนจะออกตัวเราเร่งคันเร่งช่วยประมาณ ประมาณเลขสองครับคือประมาณ สองพัน รอบถ้าปล่อยเลขหนึ่งนี่คือดับครับอ่าเดี๋ยวผมจะเร่งนะครับ อ่าเร่งประมาณ สองพัน นะแล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์ไปนะครับ อ่านี่คือรถไหลนะครับอ่าเห็นไหมครับนี่คือ รถวิ่งละอ่าเดี๋ยวอ่าก็คือพื้นราบนะครับ เสร็จแล้วเวลารถติดเนินทำไงครับรถติดเนินให้ดึงเบรกมือนะครับ เป็นตัวช่วยดีที่สุดครับ อ่า ดึงให้สุดนะครับปึ๊บ ดึงให้สุดนะครับแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมเหยียบคลัตช์ให้จม ใส่เกียร์หนึ่งดันเข้าไปอ่า ดึงเบรกมือให้สุดนะครับแล้วก็ วิธี ดึงเอ่อเวลารถติด เนินหรือติดที่สูง อ่าแล้วก็ดึงเบรกมือวิธีปลดเบรกมือให้เหยียบคันเร่งไปที่ ประมาณสามนะครับเลขสามเลขสามขึ้น เลขสามเกือบเลขสี่ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเร่งนะครับนี่พื้นราบก่อนนะครับประมาณเลขสามนะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะอ่า แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับปล่อยไป ปึ๊บแล้วก็พร้อมกับค่อยๆปล่อยเบรกมือครับ ปึ๊บค่อยๆปล่อยไป อ่าอย่างเงี้ยรถมันจะไหลครับ อ่าเอาใหม่นะให้ฝึกทำอยู่พื้นราบก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ชำนาญ มันต้องสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันนะครับสติกับสมอง <laughs> ต้องฝึกฝนครับระหว่างไอ้เบรกมือกับ คลัตช์นะครับ หลังจากที่เราใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บเสร็จแล้ว แล้วก็คันเร่งนะครับเหยียบไปที่ ประมาณเกือบ สามพัน นะครับประมาณเลขสามประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ก่อนนะครับปล่อยคลัตช์ออกไป ปล่อยคลัตช์ออกไปประมาณ ประมาณเซนสองเซนน่ะรู้สึกว่ารถมันเริ่มโยกแล้วครับ แล้วก็ให้ค่อยๆปล่อยปล่อยเบรกมือนะครับค่อยๆหย่อนลงนี่ครับอย่าหย่อนทีเดียวนะครับค่อยๆหย่อนไปแล้วรถมันก็จะไหลไปทีละนิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองฝึกไอ้ตรงที่เนินแล้วกัน ฝึกของจริงแล้วนี่ ฝึกพื้นราบก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ตรงเนินสะพานนะครับ จะเป็นทางชันสูงขึ้นครับแหงนขึ้นอย่างนี้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เรามาฝึก ทดสอบของจริงครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ตรงเนินนะครับเป็นทางชันครับถ้าผมปล่อยเบรกมือนี่รถจะถอยหลังเลยนะครับก็คือผมเบรกมือถ้าเป็นทางชันเยอะให้เหยียบเบรกเอ่อเหยียบเบรกช่วยนะครับตรงตีนผมเหยียบเบรกอยู่ครับ เพื่อจะช่วย เอ่อเรื่องเบรกมือเรามันจะได้ไม่ทำงานหนักครับเพราะว่าเบรกมือมันถ้าเราไม่เหยียบเบรกช่วยเบรกมือก็จะทำงานนะครับอาจจะทำให้สปริงล้าได้นะครับเบรกล้าได้ก็ดึงเบรกมือให้ ให้สุดนะครับ ก่อนอื่นที่ท่านขับรถเกียร์กระปุกเกียร์หรือเกียร์ธรรมดา ที่ติดเนินสูงครับต้องทำการเช็คระยะเบรกมือก่อนนะครับ ก็คือเบรกมือต้องอยู่ครับ หรือผ้าเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเบรกมือมีมีส่วนสำคัญนะครับอ่าตอนนี้ผม ติด เนินอยู่นะครับ อ่าติดเนินแล้วเราจะทำไงครับตอนนี้คือดึงเบรกมือแล้วก็อีกมือตีนอีกข้างเหยียบ เหยียบเบรกช่วยอยู่นะครับอ่าถามว่าปล่อยเบรกปล่อยเบรกเอ้ได้ไหมก็ปล่อยได้ครับอ่ารถมันก็ โยกนิดหน่อยก็ไม่ไหล แต่ผมเหยียบช่วยเพื่อเพื่อจะช่วยเรื่องเบรกมือนะครับอ่าแล้วเรามาลองเข้าเกียร์กันเลยครับ อ่าอย่าลืมนะครับเหยียบคลัตช์ให้จม แล้วก็เหยียบเบรกช่วยนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นใส่เกียร์หนึ่งเข้าไป อ่าแล้วก็ ต้องสัมพันธ์กันนะครับทำให้เร็วนะครับปล่อยเบรกเลยครับตอนนี้ปล่อยเบรก อ่าผมจะปล่อยเบรกแล้วครับปล่อยเบรกปุ๊บผมเหยียบคันเร่งช่วยแล้วครับตอนนี้ไปที่เลขสามครับ อ่าประมาณเลขสามผมค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับเอ้ยค่อยๆปล่อยคันเร่งปล่อยคลัตช์ออกรถมันดึงดึงมือแล้วครับตอนนี้แล้วก็ค่อยปล่อยเบรกมือครับอ่ารถก็จะขึ้นไปครับตอนนี้ โอเคครับอ่า ตอนนี้ผมปล่อยเบรกมือรถไหลนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญให้ฝึกพื้นราบก่อนนะครับ ฝึกพื้นราบก่อนแล้วก็ไปตรงที่เนิน จะเป็นเนินสะพานข้ามแยกสะพานนี้ คือไม่สูงมากครับก็สามารถรถไหลได้ก็ลองทำ ทำก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำตามท้องถนนที่ เป็นของจริงนะครับอาจจะทำให้รถไหลหรือดับ ตอนเราออกตัวได้นะครับก็เทคนิคก็คือ ดึงเบรกมือให้สุดเหยียบเบรกช่วยแล้วก็ เหยียบคันเร่งไปที่รอบประมาณเลขสามครับคือรอบสูงหน่อยแล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์แล้วก็ ใส่เกียร์ขัดไว้เกียร์หนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อยเบรกเบรกมือไปครับลองทำดูครับอย่าพึ่งใจร้อนเดี๋ยวอีกหน่อยก็ชำนาญถ้า สมาชิกทำตามที่ผมบอกนี้ ก็สามารถไปพิชิต ภูทับเบิกได้ครับ ลองไปเลยครับถ้าเกียร์ธรรมดาใครอยากไปลองภูทับเบิกเวลารถติดๆอ่ะ ยังไงท่านต้องเจอ รถติดตรงไอ้ขึ้นเขาแน่นอน แต่ถ้ายังไม่ชำนาญก็ยังไงก็รถดับตรงเนินแน่นอนหรือหรือไม่งั้นก็ อาจจะถอยหลังไปชนคนที่ต่อท้ายด้วยได้นะครับอ่าโอเคครับฝากคลิปไว้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญเรื่องเกียร์ ขับรถเกียร์ธรรมดาอ่า ลองไปฝึกตามสูตรนี้นะครับเพราะผมก็ฝึกสูตรนี้แหละครับ จนสามารถขับพิชิตไอ้ภูทับเบิกได้ครับ รับรอง ผ่านครับโอเคครับขอบคุณครับฝากติดตามคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ